ส่องราคากระเป๋าจิ๋วของชมพู่ อารยา แอ๊บแบ๊วน่ารัก สมฐานะสะใภ้หมื่นล้าน สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อพี่ชายคนโต บ้านรังษีสิงห์พิพัฒน์ อย่างหนุ่มน็อตวิศรุต ควงแขนภรรยาสุดที่รักชมพู่ อารยา ไปร่วมแสดงความยินดี ในงานปาร์ตี้สละโสดของโน้ตวิเศษ กับนางเอกลูกครึ่ง แพทริเซียกู๊ด งานนี้แฟนๆ นอกจากจะเห็นความสวยหล่อออร่าของพ่อน็อตและแม่ชมแล้ว ยังมีช็อตน่ารักมุ้งมิ้ง ถ่ายสติกเกอร์สุด cute แต่ที่ทำเอาหลายคนหลุดโฟกัส ก็คือกระเป๋าใบเล็กใบจิ๋วที่แม่ชมถืออยู่ เพราะมีความมินิมอลน่ารัก แต่เมื่อทราบราคาแล้วก็ทำตาแตก เพราะราคาเบาๆ อยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองแสนสามหมื่น บาทเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com